สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มีคนถามเข้ามาครับเรื่องของการทำผนังเป็นลายแบบนี้นะครับว่าสามารถทำได้อย่างไรบ้างนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ เราก็ทำการหาผนังสักด้านหนึ่งก่อนนะครับ ทำการสร้างผนังให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วครับ วันนี้ Daniel จะใช้เครื่องมือในการวาดที่เรียกว่า Custom Modeling นั่นเองนะฮะ เราเลื่อนลงมาข้างล่างเข้าไปที่ Advanced Tools นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Custom Modeling นะครับ หลังจากที่เข้ามาตรงหน้านี้แล้วนะครับ เราก็รอเขาในการโหลดนะฮะ เสร็จแล้วเราก็เริ่มวาดได้เลย เครื่องมือแรกที่ Daniel จะใช้ก็คือเครื่องมือตัว Rectangle นะครับ ตรงนี้ผมจะเลือกใช้ตัวข้างบนที่เป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้ เลือก Rectangle นะครับ แล้วก็เริ่มจากจุดแรกนะครับ ให้ขนาดด้านกว้างเขายาว สี่ร้อย คูณด้วย สี่ร้อย นะครับ เสร็จแล้วครับ ผมจะทำการแบ่งนะครับ โดยการใช้เส้นนี้เส้นลายนะครับ จากจุดแรกนะครับ เส้นทะแยงออกมานะครับ เลือกเครื่องมือถัดมาครับ ที่เรียกว่า offset หรือจะกดตัว F เลยก็ได้นะครับ ผม offset เข้ามาด้านละ สี่สิบ นะครับ อีกด้านหนึ่งผม offset มา สี่สิบ เช่นกันนะครับ เสร็จแล้วครับ ผมทำการตัดเขานะครับ โดยการที่คลิกด้านบนเนาะ ลงมาด้านล่างจะมีเขาจะ snap กับสีฟ้าตรงนี้เป็น middle point พอดีนะครับ อีกด้านหนึ่งผมเอา middle point มาชนกับด้านนี้นะครับ ด้านนี้ผมเอา middle point ด้านนี้มาชนกับด้านนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งเช่นกันนะครับ นี่ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ เขาจับ snap ให้แล้วนะ เราไม่ต้องกังวลนะครับ เสร็จแล้วครับ ผมคลิกที่ตรงกลางที่เป็นจุดตัดตรงนี้นะครับ นี่นะ เราคลิกจากจุดนี้นะฮะ แล้วเราก็ถอยเขาออกมานะครับ ผมจะถอยเขาออกมาในระยะ หกสิบ นะครับ ตรงนี้เราก็ถอยมาระยะประมาณ หกสิบ ได้เลยนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งผมชี้จุดตัดตรงกลางนะครับ แล้วก็ถอยออกมา หกสิบ เช่นกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ เท่านี้เขาก็จะมีความนูนขึ้นมาแล้ว เห็นไหม นะครับ ผมจะทำการคลุมเมาส์นะครับ แล้วก็ grouping เขา grouping เสร็จแล้วผมจะ duplicate เขานะครับ หรือจะกด control C เลยก็ได้นะฮะ หลังจากที่มาด้านนี้แล้วผมก็ทำการ switch นะครับ แล้วก็ทำการ duplicate อีกหนึ่งครั้งนะฮะ จากจุดนี้นะฮะ ออกมาจุดนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ผม duplicate เช่นกัน แล้วก็ลงมาอีกด้านหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วครับ ตอนนี้เราก็จะได้หนึ่งเซตเนาะ เราก็ทำเซตถัดๆมาได้เลย โดยการ grouping นะครับ แล้วก็เอ่อ group ตรงนี้นะครับ หลังจากที่ group เสร็จแล้วเราก็ทำการเลือก array ได้เลยนะครับ ข้างบนนี้จะมี rectangular array นะฮะ ลองเป็น linear array แบบนี้ เราก็คลิกมา แล้วก็ใส่จำนวนได้เลยนะครับ อย่างนี้ผมก็สี่ก็ได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการ array ต่อไปนะครับ เช่นตรงนี้อาจจะ linear array ลงมาต่อนะครับ ต่อได้นี้เลยชึบ เท่านี้ก็จะได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงไปลองกันดูครับ สวัสดีครับ